ถัดมาเรามาดู ต่อว่าสื่อผสมมันก็มีคุณค่าของมัน นะครับในปัจจุบันก็มักจะ เอาสื่อผสมเนี่ยมาใช้ในธุรกิจต่างๆ ในกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการสอนก็นำเอาสื่อผสมมาประยุกต์ใช้ ทางด้านธุรกิจ ทางด้านการสื่อสารโทรคมนาคม นะการพิมพ์นะเอกสารการพิมพ์ นะครับการให้บริการข้อมูลข่าวสาร การโฆษณาการตลาดการแพทย์แม้กระทั่งนันทนาการ ล้วนแต่ก็เอา ความสามารถของสื่อผสมเนี่ยมาประยุกต์ใช้ทั้งสิ้น ครับในการเรียนการสอนเนี่ยเขาใช้ เอาไปสร้างเป็นบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนใช่ไหมครับ เอาไปใช้ในเรื่องการสร้างโปรแกรมสำเร็จรูปนะสำหรับเอามาช่วยสอนเรื่องนั้นเรื่องนี้ ใช่ไหมครับอย่างเช่นในเรื่องของการจำลองสถานการณ์การบินเนี่ย สอนให้ นะครับนักเรียนการบินนะครับได้บินเสมือนจริงนะเขาก็จะมีห้อง simulation นะครับนักเรียนก็เข้าไปนะครับ ในห้องก็จะ มีการจำลองสถานการณ์บินเหมือนกับเครื่องบินจริงๆนะว่าเริ่มต้นอันที่1นะครับทำอะไร2ทำอะไร3ทำอะไร4ทำอะไร จน นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะ ปฏิบัติ นะครับ ได้คล่องแคล่ว นะก็จะไปเป็นนักบิน นะครับจะไปเรียนรู้บนเครื่องบินก็คือไปสังเกตจาก นักบินหลัก นะครับซึ่งเราก็ยังไปเป็นนักบินรองนะก็เป็นสังเกตการณ์ก่อน พอสังเกตการณ์เสร็จก็มาลองขับอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการสร้าง simulation ก็จะช่วยให้ นักบินนะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น นะครับ ทางด้านธุรกิจณวันนี้นะครับเขาก็เอาสื่อผสมเนี่ยมาสร้างมูลค่า มาเพิ่มมูลค่าทางธุรกิจมากยิ่งขึ้นคืออะไรฮะแทนที่เราจะขายสินค้าเฉพาะ หน้าร้านใช่ไหมครับเราก็ขายสินค้าผ่านทางอินเทอร์เน็ต นะลูกค้าก็ไม่จำกัดแค่เพียงคนไทย ก็จะ มีทั้งคนต่างชาติก็มาสามารถที่มาช้อปปิ้งกับเรา นะเราเรียกระบบนี้แล้วว่าระบบอีคอมเมิร์ซใช่ไหมครับ เรื่องของการสื่อสารและโทรคมนาคมนะสมัยก่อนเราจะสื่อสารกับเพื่อนที่อยู่ต่างแดนหรือต่างจังหวัดก็ใช้วิธีการโทรศัพท์ และโทรศัพท์ข้ามประเทศเนี่ยมันแพงมาก แต่พอมาสมัยนี้นะครับทุกคนสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้หมดมีสมาร์ทโฟน เราจะพูดคุยผ่านทาง LINE ใช่ไหมครับ ก็ได้ใช่ไหมครับผ่านทาง Facebook ก็ได้นะเป็นวิดีโอก็ได้ นะครับ มันก็สะดวกยิ่งขึ้นนะอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ไม่ว่าเรื่องของการพิมพ์ก็เหมือนกันเมื่อก่อนเราจะต้องซื้อหนังสือพิมพ์ นะมาอ่านแต่เดี๋ยวนี้เราทำเป็นบทความ ใช่ไหมครับเป็นบล็อก นะแล้วก็พิมพ์เผยแพร่ นะก็เผยแพร่ได้ทั่วโลกนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคนที่อยู่ต่างประเทศก็อ่านกับเราด้วย นะถ้าเป็น ภาษาไทยก็คงมีบ้านเรากับ ประเทศเพื่อนบ้านที่จะสามารถที่จะ search เข้ามาอ่าน นะ เพราะนั้นเรื่องของสิ่งพิมพ์มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ พวก new นะ electronic new electronic book e-book อะไรพวกนี้ นะก็ไม่ต้องพิมพ์ลงกระดาษให้เสีย นะครับ กระดาษหรือต้องไปทำลายป่าไม้ต้องมาผลิตเป็นกระดาษนะมันก็จะ loss ลงไป นะครับเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า paperless นะครับก็คือจะพยายามลดพวกกระดาษนี้ให้ลงให้มากที่สุด นะครับ ในเรื่องของการบริการลูกค้าข้อมูลข่าวสารก็เช่นกัน นะครับการให้บริการข้อมูลข่าวสารแก่ลูกค้าหรือ ผู้รับบริการเนี่ย นะครับณวันนี้นะครับก็คงจะเปลี่ยนรูปแบบของการ นะครับให้บริการสมัยก่อนเนี่ย การให้บริการ ข้อมูลข่าวสารเราให้ยังไงหนึ่งสิ่งพิมพ์ใช่ไหมครับ นะพวกหนังสือพิมพ์วารสาร นะ สองก็คือถ่ายทอดเป็นเสียงวิทยุสามก็คือโทรทัศน์แต่เดี๋ยวนี้มันก็จะเพิ่มช่องทางเพื่อให้ลด ค่าใช้จ่ายพวกนั้นลง ถ้าเราจะไปทำรายการ โทรทัศน์เนี่ยนะครับนาทีหนึ่ง นะครับเราจองเอาไว้เนี่ย หลายหมื่นนะ ผมเคย ขอออกรายการแค่เพียง8นาที นะครับแค่เพียง8นาที นะครับหมดไป 50,000 บาท นะหมดไป 50,000 บาท นะครับ เขามาขอข้อมูลเราไปทำแต่ให้เราเสียค่าใช้จ่าย 50,000 บาท ก็งงอยู่เหมือนกันเอ้ยทำไมเราต้องจ่ายด้วยแต่มหาลัยเขาอยากจะให้เผยแพร่นะครับสมัยนั้นทำโรงเรียนชาวนา นะครับไปออกรายการก็เสียนะครับก็เสีย 50,000 นะฮะแค่8นาทีเอง นะครับนั่นหมายความว่าเขาจะต้องมาถ่ายทำ นะครับที่นาแล้วก็ไปตัดต่อเสร็จปุ๊บเขาก็นัดว่าจะออกรายการในสัปดาห์หน้าอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่เป็นรายการสด นะครับแต่เสียตังค์นะไม่ใช่ว่าไม่เสียตังค์ นะครับ นะอันนี้ก็เป็น นะครับการ ให้ข้อมูลบริการข้อมูลข่าวสารในระบบเดิมแต่พอมาเป็นระบบใหม่นี่ไม่ต้องเสียตังค์ใช่ไหม ถ่ายเองวิดีโอเองถ่ายเองนะครับหรือพิมพ์เอง ใช่ไหมครับหรือบันทึกเสียงเอง แล้วก็ประชาสัมพันธ์เองครับ นะก็คือ ส่งไปนะครับไปยัง นะส่งข้อมูลเองผ่านทาง Facebook ผ่านทาง LINE ผ่านทางเว็บไซต์ ผ่านทางบล็อกผ่านทาง YouTube นะทำได้เอง นะครับก็จะสะดวกขึ้นนะครับ คุณค่าอีก ทางหนึ่งก็คือทางโฆษณาทางการตลาดก็เช่นกันเหมือนกับข้อที่ 5 ก็คือเราจะทำโฆษณาสินค้าด้วยตัวเอง นะครับตัวเองก็อาจจะไม่ต้องไปจ้างนางแบบนะเราก็เป็นพรีเซนเตอร์ นะครับ เราเป็นพรีเซนเตอร์เองเลย นะครับจะโฆษณาสินค้าอะไรอะข้าวอินทรีย์ใช่ไหม เราก็ลงทุนกันเองเลยทำโฆษณา นะครับไม่ว่าจะเป็นโบรชัวร์เป็น สื่อสิ่งพิมพ์เป็นวีดิทัศน์เป็นวิดีโอบันทึกเสียงแล้วทำได้หมด นะเราสามารถทำการตลาดได้ในช่องทางอย่างที่ว่าไม่ว่าจะช่องของ Facebook Line YouTube Blog ทำได้หมด วงการแพทย์ก็เอามาใช้ครับทำอะไรครับ ก็คือแทนที่เราจะทำการ รักษานะครับโดยเราคนเดียวนะครับ เดี๋ยวนี้ นะครับเดี๋ยวนี้ก็เราทำเป็นเครือข่าย นะเมื่อ 2-3 วันก่อนผมก็เห็นแพทย์เขาก็ใช้เทคโนโลยี นะฮะเข้ามาช่วยหรือสื่อเข้ามาช่วยในการ นะครับในการ รักษานะฮะ พา ลูกสาวนะครับไปรักษา นะครับอาการคันนะครับก็ไปหาแพทย์ โรคผิวหนัง นะเขาก็ ตรวจนะครับ ตรวจ อาการนะที่ผิวหนังว่าเกิดอาการแพ้อะไร จากนั้นเขาไม่สามารถที่จะ วินิจฉัยได้ว่ามันเกิดจากอะไรมันจะต้องเอา นะครับเอาผลเนี่ยคือเอาเซลล์ที่อยู่บนผิวหนังเนี่ยไปทำการ นะพิสูจน์ในห้องแลบนะครับ เขาก็เริ่มจากการหนึ่งถ่ายภาพ ปุ๊บ นะคนไข้แล้วก็ส่งไปคุยกับเจ้าหน้าที่แลบ นะบอกเจ้าหน้าที่แลบว่า นะครับให้ ดำเนินการ 1 2 3 4 5 นะครับแล้วก็เอาไป พิสูจน์นะครับในห้องแลบแล้วก็ส่งผลกลับมาให้แพทย์แล้วแพทย์ก็มาทำการวินิจฉัยว่า อาการนั้นเกิดจากอะไรขึ้น นะก็แพทย์เข้ามาใช้หรือในปัจจุบันในเรื่องของการผ่าตัด ก็เหมือนกัน นะครับทำไงให้คนไข้เนี่ยเขาเบาใจว่าการผ่าตัดครั้งนี้มันปลอดภัย ก็จะทำวิดีโอจะทำสื่อ นะอย่างเช่นการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจเนี่ยเขาก็จะ ทำวิดีโอนะครับ ว่าคนไข้จะต้องเตรียมอะไรบ้างวิธีการผ่าจะผ่ายังไง ก็จะเห็นหมดนะครับเอาเครื่องช่วยหายใจใส่เข้าไปนะครับ ผ่าทรวงอกตัดกระดูก ซี่โครง เอาหัวใจออกมาเปลี่ยนลิ้น นะพอเปลี่ยนลิ้นเสร็จก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ นะครับคนไข้ก็เห็นภาพนะสิ่งที่ แพทย์จะต้องดำเนินการกับตน นะครับแล้วก็จะต้องไปเตรียมตัวยังไงว่าจะ ทำให้การผ่าตัดครั้งนี้นะมัน ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับก็การแพทย์ก็ใช้ นะไม่ว่าจะเครื่องเอ็กซเรย์อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวนี้ก็ นะครับเอามาใช้ นะครับเพื่อที่จะอธิบาย นะครับวิธีการรักษานะครับ หรือแม้กระทั่ง นะส่งข้อมูลวิธีการรักษาจากต่างประเทศนะมายัง บ้านเรานะครับเพื่อให้เรียนรู้ เกี่ยวกับการรักษาโรคนั้นนี้นะต่อไปนะฮะ นันทนาการนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะพวกเราก็คงจะถนัดนะครับกันอยู่แล้ว นะครับ ดูหนังฟังเพลงนะก็จะเป็นสื่อประสมที่ทำให้เราเกิดความเพลิดเพลินคลายเครียด นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นคุณค่าของสื่อประสมที่จะมี เข้ามามีบทบาทนะครับกับชีวิตของเราทุก ผู้ทุกคน ทุก อาชีพ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนครูบาอาจารย์แพทย์นักธุรกิจตลอดจน ทหาร ตำรวจ นะฮะก็ล้วนแต่ใช้ สื่อผสมเพื่อที่จะให้การประกอบสัมมาชีพของเราเนี่ยมัน มีคุณภาพมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและเป็นที่เชื่อถือ นะครับของคนในวงการ องค์ประกอบของสื่อผสม นะครับในทุกวันนี้นะครับถ้าจะเป็นสื่อผสมได้ก็ต้องมีภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว นะครับวิดีทัศน์เสียง นะครับการเชื่อมโยงหลายมิติ นะรวมถึงข้อความด้วย นะมาผนวกรวมกันเป็นสื่อตัวหนึ่ง นะครับแล้วก็ ส่งออกไปเพื่อที่จะ เผยแพร่ในวงวิชาการ นะครับให้กับผู้สนใจต่อไป นะครับ